ราชบุรีเฮลั่นเมือง 60 งวด ล่าสุดเข้า 16 งวดนี้ชัดๆ ชุดเด็ดวัดใหม่ 40,000 งวดวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงบ่ายๆของวันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคม 2566 แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้แนวทางนี้ เพื่อนๆไม่ควรพลาดชุดนี้เด็ดขาด เพราะถือเป็นอีกชุดอีกแนวทางที่เด็ดไม่แพ้ใคร เพราะตลอด 64 งวดล่าสุด มีเลขเข้าเกือบทุกงวด และมาในวันนี้งวดนี้ก็ไม่ผิดหวัง รีบส่องรีบจัดชัดๆจัดไปจ้า แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นแฟนคลับของเลขสายอ่างน้ำมนต์ ก็คงพอที่จะคุ้นชื่อคุ้นหู เกี่ยวกับชุดตัวเลขอ่างน้ำมนต์สุดแม่น ของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง ณ วัดใหม่ 40,000 จังหวัดราชบุรี เพราะเท่าที่ป้าป๊ะได้รับความอนุเคราะห์มาจากพระอาจารย์ ตลอด 64 งวด คือตั้งแต่งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 ถึงงวดล่าสุด 1 กรกฎาคม 66 ถือว่ามีเลขอย่างน้อย 1 ตัวเข้าทุกงวด และที่เด็ดไปกว่านั้น ตลอด 60 งวด มีชุด 3 ตัวหรือ 2 ตัวเข้าตรงๆทุกงวด อาทิเช่นในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 66 ซึ่งถือว่าเป็นงวดที่ 56 ของความแม่น เพราะชุดตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง ก็มาครบทั้ง 19 และ 65 โดยเฉพาะคู่ 19 ซึ่งตรงกับชุด 2 ตัวบน ถือว่าชัดเจนมาก ต่อเนื่องในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 66 ถึงแม้ชุดภาพอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุดที่ป้าป๊ะลงให้ จะมีเลข 9 ทั้ง 2 ตัว แต่ก็น่าเสียดายที่ไม่ค่อยเกาะกลุ่มกันนัก ไม่งั้นคงมีคนสมหวังกันมากกว่านี้ ต่อเนื่องความแม่นในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 66 ซึ่งถือว่ามาครบทั้งชุด 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง เพราะชุดเลขที่ลอยเด่นในอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง ในจุดที่ป้าป๊ะวงให้ ก็ละไม้คล้ายกับเลข 172 ส่วนเลขในอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุด ในอีกจุดก็มีครบทั้งเลข 0 และ 9 เอาเป็นว่าใครมีดวงตัดเล่นถูกก็คงยิ้มหวานกันอีกงวด ต่อเนื่องในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 66 ที่ชุดตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุด ก็มีคู่ 72 และ 30 ลอยเกาะกลุ่มไม่ห่างกันมากนัก ว่าไปแล้วก็น่าเสียดาย เพราะเลขออกตัวเดิม ไม่งั้นคงมีคนถูกกันมากกว่านี้ค่ะ ต่อเนื่องในงวดล่าสุด งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 66 ที่ผ่านมา ชุดตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง ก็มีชุด 816 แน่นอนค่ะ ใครจับเล่น 2 ตัวก็คงยิ้มหวานจากคู่ 16 กันอีกงวด แน่นอนค่ะ ถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในวันนี้ซึ่งถือว่าเป็นวันดีก่อนวันหวยออก พระอาจารย์ท่านก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังอีกเช่นเคย เพราะจากภาพชุดอ่างน้ำมนต์ทั้งสองที่เปิดเผย ก็ถือว่าสวยสุดๆ เริ่มต้นที่ชุดอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง ที่จากภาพในมุมมองแรกก็อาจจับคู่ได้เป็น 829 157 หรือ 825 719 ส่วนภาพในมุมมองที่ 2 ก็อาจจับคู่ได้เป็น 759 182 ต่อเนื่องในมุมมองที่ 3 ก็อาจจับคู่ได้เป็น 52 18 79 ต่อเนื่องกันอีกชุดอีกหนึ่งอ่างน้ำมนต์ นั่นก็คือชุดอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุด ที่ในงวดนี้จากภาพในมุมมองแรก ก็อาจจับคู่ได้เป็น 04 63 58 ส่วนมุมมองที่ 2 ก็อาจจับคู่ได้เป็น 605 348 548 093 และในมุมมองที่ 3 ก็อาจจับคู่ได้เป็น 430 095 34 09 58 สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป แต่ถ้าจะให้ดีเพื่อนๆก็ลองส่องและลองจับคู่กันดูอีกที เพราะของแบบนี้ก็แล้วแต่มุมมองและบุญวาสนาของแต่ละคน ปังหรือไม่ปังไม่รู้ แต่จากผลงานในงวดก่อนๆตลอด 64 งวด มีเลขเข้าตรงๆไม่ต่ำกว่า 60 งวดค่ะ สุดท้ายนี้ป้าป๊าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางวัดใหม่40,000ที่อนุเคราะห์ให้ข้อมูลและแนวทางดีๆ เพื่อให้ป้าป๊านำมาฝากเพื่อนๆทุกคน ยังไงป้าป๊าก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพื่อเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคน เพื่อเยี่ยมชมและร่วมทำบุญกับทางวัด เพราะในขณะนี้ช่วงนี้ถือว่ามีอีกหนึ่งพิธีหนึ่งความเชื่อ ที่ถือว่าคึกคักมาก เพราะในแต่ละวันพระอาจารย์ท่านแทบจะไม่ได้พักกันเลย เนื่องจากสาธุชนคนที่รักและศรัทธา ต่างเดินทางหลั่งไหลกันมาจากทั่วทุกสารทิศ เพื่อให้ทางพระอาจารย์องค์ดำท่านเจ้าอาวาสได้ลงนะเจิมฝ่ามือมหาเศรษฐี เพราะเขาบอกว่าปังและเฮงมากค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็เรียนเชิญกันได้เลยนะคะ ไม่มีค่าครูค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แต่สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา และถ้าจะให้ดีถ้ากลัวพลาดจะไม่เจอพระอาจารย์ ก็สามารถแจ้งความประสงค์ในเพจของทางวัดกันได้เลยนะคะ ยังไม่จบแค่นี้ค่ะ เพราะในช่วงนี้ทางวัดมีข่าวดี ขอบอกบุญกับเพื่อนๆทุกคน เพื่อเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคน ร่วมทำบุญสมทบทุนในการสร้างกำแพงแก้วรอบพระอุโบสถ ทดแทนของเก่าที่ผุพังไปตามกาลเวลา เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถร่วมทำบุญที่วัดกันได้เลย หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกเดินทางไปด้วยตัวเอง แต่มีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญ ก็เรียนเชิญตามหมายเลขบัญชี หรือสแกน QR Code ของทางวัดตามที่ป้าป๊าได้แปะไว้ให้ได้เลยนะคะ ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆ จะได้ปังๆเฮงๆกันจ้า สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ